สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาทค่ะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่ง ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ ด้านข้างนะคะ อ๋อ นี่ ด้านหลัง ด้านหลังมีชื่อบอกนะคะ ว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นยันอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่สองนะคะ พระนางพญาค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สามนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สี่นะคะ พระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ห้า พระยอดธงนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่หกนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นฤาษีค่ะ เป็นพระเนื้อโลหะนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่เก้านะคะ พระนางพญาค่ะ เลี่ยมกรอบใสพลาสติกนะคะ พร้อมห่วงเลย ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ พร้อมกรอบพลาสติกรองยาแดงเลย แล้วก็มีห่วงด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบห้า หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระนางพญาค่ะ แล้วก็มีสีขาวตรงกลางด้วย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ พระสมเด็จค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีปั๊มสีแดงๆด้วย รายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ จบไปแล้วนะคะใน อี พี ที่สิบเก้าค่ะ ถ้าพี่ท่านใดนะคะ สนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบอร์ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ